ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับ คลิปนี้ก็สิเอาสูตรมาครบล่างให้พี่น้องมาเบิ่งกันครับ เอาไปพิจารณากัน มันสิมาครบกระบอกงวดนี้ แต่ตามเชดย้อนหลังขึ้นไปเมือง มันก็มาสู่งวดครับ สูตรก็บ่มีหยังหลายครับ สูตร สูตรก็ใส่หลักแสนครับ บวกสองคงที่ครับ บวกกันได้เท่าใดมีค่าเท่ากับ x ครับ แล้วก็บวกหนึ่ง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 สิได้หกตัวในแต่ละงวดมาครบลางครับ แล้วก็เอาไปส้นส้นเลขวิ่ง ถ้ามันส้นเลขวิ่ง ก็เอาเลขวิ่งเป็นหลักครับ เอาเลขวิ่งเป็นหลัก แล้วไปจับตัวที่เหลือในแต่ละงวดก็สิมาครบลาง ก่อนเข้าไปเบิ่งสูตรครับ ฝากคำเตือนครับ คำเตือน แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณหาตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้ในงวดต่อไปเท่านั้นครับ ให้ทุกท่านใช้ดุลพินิจในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับ ทุกการกดติดตามครับ ติดตามได้ในช่องจารย์ป่องสูตรคำนวณครับ กดติดตามไว้ครับสำหรับ เอฟ ซี เขาไหม กดติดตามกดกระดิ่งครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนนะบ่บอกอย่างไรครับ เข้าสูตรนี่ครับ ผมดึงลงมาแล้วเจ็ดบวกสองครับ หลักแสนเก้าบวกสองแสนบวกสองเจ็ดคือเจ็ดห้าบวกสองสองบวกสองสามบวกสองหกบวกสองเนี่ยครับ ผมไล่มาแล้วบัดนี้มาเมืองมันซ้นกันตัวใดกับสูตรเลขวิ่งครับเลขวิ่งก็คือเอาสูตรสองสูตรนี่แหละครับเนี่ยคลิปที่แล้วสองคลิปที่แล้วนี่ครับ มีสองสูตรครับเด่น เด่นล่างสองสูตร เอาส้นกัน ส่วนมากส้นกันละสิมาครับนี่ครับผิดงวดเดียวเก้าหนึ่งครับ ผมก็เอามาลงนี้แล้ว นี่ครับงวดแรก เที่ยวลงคลิปไปก็คือสามกับสี่ หกกับเจ็ด สี่กับห้า ห้ากับหก สี่กับห้า เก้ากับศูนย์ครับ สามสี่ห้าเอ้ยสามสี่ นั่นไปแล้ว สมอง สามสี่ครับส้นบ่ครับส้นสามกับสี่ครับ ส้นสามกับสี่ นี่ครับส้นสามกับสี่ แต่ว่ามันมาเบิ้ลครับ ถ้ามาเบิ้ลมันออกสี่สี่ครับผลออกสี่สี่ ก็เข้าสี่ครับนี่ ไก่พี่น้องจับเบิ้ลไว้นำ งวดต่อไปครับ แสนคือเก้าเก้าบวกสองได้สิบเอ็ดครับก็เดินแต้มเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกให้มันลงหกตัวครับ งวดนี้มันส้นหกตัวเดียวครับ นี่ครับถ้าส้นหกตัวเดียวนี่ เห็นไหมครับส้นหก มาอย่างครับมาหกสาม หกสาม เนี่ยครับ ออกที่สี่สี่ก็มาหกสาม มาน้ำกันบ่ครับมาน้ำกันครับนี่หกสาม เข้าหกสาม งวดต่อไปครับ แสนคือเจ็ด บวกสองก็ได้เก้าครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ นี่ครับ เด่น เลขวิ่งสี่กับห้าชนที่สี่ครับ ชนที่สี่ หลังจากออกหกสามแล้ว มาอย่างครับมาหนึ่งสี่ มีบ่ครับ หนึ่งสี่มีครับนี่หนึ่งสี่ แต่มันส้นกันตัวใดก็ให้เน้นไปตัวนั้นครับ เอาตัวนั้นเป็นหลัก ก็ไปจับตัวเลขที่เหลือครับ งวดต่อไปครับ แสนคือห้าบวกสองก็ได้เจ็ดครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง งวดนี้บ่ส้นครับ บ่ส้น แต่ว่ามาครบลาง มันเข่าครับ ออกอะไรครับออกเก้าหนึ่ง สองตัวล่าง ครับเก้าหนึ่ง แต่ว่าสูตรมันผิดมันบ่ส้นครับ เด่นวิ่งไม่ชน ก็คือผิดครับ แต่ว่าไงพี่น้อง ไปจับตัวนี้ครับ งวดต่อไปครับ สอง แสนคือสองบวกสองคงที่ก็ได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ชน งวดนี้ชน ชนที่สี่กับห้าครับ ชนทั้งสองตัว มาตัวไหนครับ มาที่แปดห้าครับ แปดห้าก็เข้าที่ ห้า นี่ครับเข้าที่ห้าแปดมีไหมแปดก็มีครับเนี่ยจับคู่กันเข้าที่แปดแปดห้า งวดต่อไปครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ หลักแสนคือสามบวกสองก็ได้ห้าห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ชนบ่ครับชนเก้ากับศูนย์ครับ ชนเก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์ มาอย่างครับ มาที่แปด แปดเก้า นี่ครับ มีบ่ครับมาครบล่างมีครับแปด นี่ครับจับคู่กันก็สี่ได้แปดเก้าเก้าแปดครับ เดี๋ยวงวดที่จะถึงครับงวดวันที่ สิบเจ็ด ทับหนึ่งทับหกหกครับ แสนคือหกครับ บวกสองคงที่ครับ แสนบวกหกก็ได้ หกบวกสอง ได้แปดครับ เก้าศูนย์หนึ่งสอง สาม เลขวิ่ง นี่ครับวิ่ง ชนกันที่เจ็ดกับแปด งวดนี้มันส้นแปด ชนที่แปดตัวเดียวครับ เจ็ดกับแปด ชนที่แปด จะมาตัวไหนครับ จะมาคู่กันไหมครับ ก็จับคู่ครับ เป็นแปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามครับ หาสุดครับ พี่น้องมักตัวใด ในหาสุดนี้ พี่น้องไปตัดสินใจเอาครับ กลับตัวพร้อมครับ จะแปดเก้ามามาแล้ว มันสิมาอีกบ่ครับนี่แปดเก้าเก้าแปดนี่มาแล้ว ตัดออกไปเลยครับ ก็เหลือสี่สุดครับ แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง แปดสาม ส่วนตัวผมผมมักตัวนี้ครับ สองตัวนี้ แต่ตัวนี้สิมาแห้งกว่า ให้เน้น เน้นเน้น กลับตัวพร้อมครับ ตัวนี้สองตัวสามตัวนี่ก็เป็นตัวรองไปครับ แต่ว่าผมเน้นให้ สามสองสูตรนี้ เอาครับกับให้พี่น้องโชคดี ในปีหกเจ็ดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ